อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน
อ่างทอง
โอ้ยเอาตีกูเฉย สิงห์บุรี สวัสดีมากมายนายจ๋าและนี่คือรายการ
Amante เล่นเกม
ไม่ลืมเชื่อเราอะ ครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ Amante เล่นเกมแล้วเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ
ทายชื่อจังหวัดจากภาพ
ครับก็ อย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปนั่นแหละครับทายชื่อจังหวัดจากภาพ Amante เล่นเกมก็จะเป็นเกมเอ่อสนุกสนุกที่ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะเราสองคนจะหามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันกติกาก็ง่ายๆครับถ้าเราสองคนใครคนหนึ่ง พร้อมที่จะเดาไอ้รูปที่เราเห็นเนี่ยก็กดไอ้เจ้านี่หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะตอบถ้าตอบถูกก็จะได้ทำโทษอีกฝ่ายด้วยไอ้นี่ แบบนี้นะครับเช่นเคยครับแล้วเกมที่เราใช้เล่นก็เป็นของช่องนี้นะครับพัซเซลอะไรสักอย่างเนี่ยต้องขออภัยที่เรายังออกเสียงชื่อช่องเขาไม่ถูกนะครับรบกวนเขียนภาษาไทยให้เราอ่านด้วย <laughs> ถ้าชอบเกมแนวนี้ก็ไปติดตามช่องเขาได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูข้อแรกกันเลย มาครับข้อแรก
สามสิบรูป พร้อมกันหรือยังไปกันเลย
เอาละจ้า
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าดอยสุเทพโอ้โห ใบถ้าขนาดนั้นตอบจ้า
เชียงใหม่เหรอ
เอา
เชียงใหม่
<laughs> มันไม่ใช่กรุงเทพกับภูเก็ตหรอกช้อยมีแค่นี้ผมก็ตอบเชียงใหม่ครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าดอยสุเทพ ไปดูเฉลยฮะ
กรุงเทพ
<laughs> พอได้ดอยสุเทพเลยนะอยู่กรุงเทพ
เชียงใหม่
นี่
นะครับ
อืม
อืม
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า พระองค์ทรงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุองค์ใหญ่มาบรรจุไว้ที่นี่ ทรงอธิษฐานเสี่ยงช้างมงคลเพื่อเสี่ยงทายสถานที่ประดิษฐาน พอช้างมงคลเดินมาถึงยอดดอยสุเทพ มันก็ร้องสามครั้ง พร้อมกับทำทักษิณาวัตรสามรอบ แล้วล้มลง พระองค์จึงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงประดิษฐานไว้ที่นี่
ค่ะ ไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
แล้วก็เอาวัดทำไมไม่เอาสุเหร่ามา
วัดดัง <laughs> ก็ดูตามเกมเขา
ใครจะไปรู้
พิษณุโลก พระพุทธชินราช
Wow.
เอาสุโขทัยค่ะ
ไปดูเฉลยครับ มั่วเลยกู
พิษณุโลก
นี่ พิษณุโลกจ้า มาจ้า พิษณุโลกนะจ้า
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือวัดใหญ่ สร้างเมื่อ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในยุคสมัยของ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย
ไปดูข้อที่สามครับ
แรง
ภูกระดึง
เรายังไม่ทันไอ้นี่เลย
เลย
เลยเหรอ ใช่เปล่า
เลย
ผมเอาน่านครับ อันนี้ไม่รู้เดา ไปดูเฉลยฮะ เลยเหรอ
เลย
เลย
นี่เลย คนเฉลยก็เลยอยู่
มาครับ
เลย
ภูกระดึง เป็นภูเขาหินทรายย่อตัดรูปหัวใจตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จังหวัดเลย มีชื่อเสียงจากการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีตำนานเล่าขานว่ามีผู้ได้ยินเสียงระฆังของพระอินทร์บนเขาจึงเป็นที่มาของชื่อภูกระดึง
เลย ไปดูข้อที่สี่ค่ะ
ไปครับ
ภูเขาทองหรือวัดสะเกษ
กรุงเทพมหานคร ภูเขาทอง
เหมือนกันค่ะกรุงเทพ
เท่งโหน่งนักเลงภูเขาทองนี่จำได้ ไปดูเฉลยฮะ
กรุงเทพมหานคร
นี่กรุงเทพนะจ๊ะ อ่ะนะนะนะจะตีเราเฉยโคตรมั่วเลย
ก็หนูตอบกรุงเทพไง
มั่ว มั่วมั่วมั่ว
วัดสะเกศราชมหาวิหารหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าวัดภูเขาทองเป็นวัดที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงในกรุงเทพมหานครมีจุดเด่นคือพระบรมบรรพตซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่บนภูเขาจำลองวัดสะเกศเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดสะแก
ไปดูข้อที่ห้าครับ
วัดร่องขุ่น
อะไรอันเนี้ย อันเนี้ยอะไร <laughs> อะไรนะมันอยู่ไหนนะ
เอาตอบสิตอบเต็งเต็งกดโอ้
เชียงราย
ผมก็จะตอบเชียงรายนั่นแหละ เออเป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัยที่ท่านออกแบบไว้นะครับ ไปดูเฉลยฮะ
เชียงใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวงั้นอันนั้นมันมั่วเหรอ มันมั่ว
ไปใช่ไหม
มันต้องเชียงราย
อืม มา
ความความจริงมันต้องอยู่เชียงรายนะอันนี้มันเฉลยมั่วนะ
<laughs> มาครับ อืม
วัดร่องขุ่นสร้างขึ้นโดย อาจารย์เฉลิมชัย โคสิทธิพิพัฒน์ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้เงินทุนส่วนตัวทั้งหมด ด้วยแรงศรัทธาและความตั้งใจที่จะสร้างวัดที่สะท้อนปรัชญาทางพุทธศาสนา โดยความตั้งใจให้เป็นพุทธศิลป์ของแผ่นดิน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
คนทำเกมเขาไม่ได้ดูเลยนะโอเคครับเราต้องขออภัยข้อนี้ด้วยเราก็ไม่รู้กันเพราะเปิดปุ๊บเราก็เล่นเลยไม่ได้ดูมาก่อนนะ
เราไปดูข้อที่หกกันเลยจ้า
ไปครับ
หมู่เกาะพีพี
พีพีเหรอไม่คุ้นคุ้นหรอ ตอบ
ตอบกระบี่
โอ้ย ผมก็จะเอากระบี่แหละเอาสุราษฎร์ฉีกไปแล้วกันเผื่อกระบี่ไม่ใช่ ไปดูเฉลยฮะ เวลามันบินไปอะไรเงี้ย
อ่า
นี่ ก็กระบี่นั่นแหละ
มาค่ะ อื
อืมกระบี่นะจ๊ะกระบี่นะจ๊ะ
มอืมกระบี่นะคะ
หมู่เกาะพีพีเป็นหมู่เกาะกลางทะเล อยู่ห่างจากอำเภอเมือง สี่สิบสอง กิโลเมตร เดิมชาวทะเลเรียกหมู่เกาะนี้ว่าปูเลาปิอาปิ คำว่า ปูเลาแปลว่าเกาะคำว่าปิอาปิ แปลว่าต้นไม้ทะเลจำพวกแสม และโกงกาง ต่อมาเรียกว่า ต้นปีปี ซึ่งภายหลังกลายเสียงเป็นพีพี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรแห่งบุปผาใต้สมุทร
ไปต่อข้อที่เจ็ดเลยจ้า
ครับ
วัดพระแก้ว
หมดพระแก้วก็ กรุงเทพ
กรุงเทพอีกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรมากเลยกรุงเทพ
ทำไมมันเอาซ้ำได้เราเอาซ้ำได้
ตอบไหมจ๊ะ
ไม่ตอบค่ะกรุงเทพเหมือนกันค่ะ
มอบเลยไหม ไปดูเฉลยก่อนครับ
ผมมาตอบสมุทรปราการทำไง
หือ วัดพระแก้วนี่นะสมุทรปราการ
กรุงเทพมหานคร
จ้า
ค่ะ
มาค่ะ กรุงเทพนะจ๊ะกรุงเทพ
วัดพระแก้วสร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในสมัย รัชกาลที่หนึ่งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต และไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา
ไปดูข้อที่แปด Infinity
ดอยอินทนนท์
อินทนนท์อยู่เชียงใหม่ค่ะ
ใช่เปล่า
เราจะตอบอะไรล่ะ
แม่ฮ่องสอน
ว่ามาค่ะ
<laughs> เชียงใหม่แหละผมว่าแกล้งเหมือนกันแหละ
อ่ะไปดูเฉลยค่ะ
เออ ไปดูเฉลยครับ ผมก็จะตอบเชียงใหม่นะแต่รัฐดาวันเขากดก่อน
เชียงใหม่
นี่
อืม
เชียงใหม่
มาค่ะ อื
เชียงใหม่
ม
เชียงใหม่จ้า
ดอยอินทนนท์เดิมมีชื่อว่า ดอยหลวง หรือ ดอยอ่างกา ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นดอยอินทนนท์เพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ผู้ซึ่งห่วงใยและพยายามอนุรักษ์ป่าไม้ทางภาคเหนือ
ไปดูข้อที่เก้าจ้า
ครับ
หน้าหนูขาวจัง
เขื่อนขุนด่านปราการชล
ตอบ
นครนายก
รัฐบาลรู้ได้ไงวะ
เอ้า ก็เขาไปกันบ่อยอ่ะ
ผมก็จะตอบนครนายกแหละ ไปดูเฉลยฮะ
คนอื่นนะเขาไปกันอ่ะเราไม่เคยไป
นครนายก
อื
นี่
ม
อุ้ยแล้วตะวันชนะอีกแล้วเนี่ย อี พีเนี้ย
หนูอีกตามเคยมาค่ะอืม
หนู
เขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นโครงการ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มีพระราชดำริให้กรมชลประทาน สร้างขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก แก้ไขปัญหาน้ำท่วมและดินเปรี้ยวในเขตจังหวัดนครนายก
ไปต่อข้อที่สิบค่ะ
ไปครับ
งานแห่เทียนพรรษา
เนาะ
อันนี้เป็นงานนะไม่ใช่ที่เหรอ อุบลราชธานี
หนูเอาขอนแก่นค่ะใกล้ๆกัน ไปดูเฉลยไป
มัน ไปดูเฉลยฮะ
หรืออำนาจวะ
เออตอบอำนาจเฉยนะ
อุบลราชธานี
นี่อุบลนะจ๊ะ
นัตวีทค่ะ
อุบลนะจ๊ะอุบลนะจ๊ะ
เหตุที่ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี มีความเลิศล้ำเลอค่า ไม่ยาวนานเหนือจังหวัดอื่นใดนั้น เนื่องด้วยอุบลราชธานีเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนาที่มีวัดมากที่สุดในประเทศไทย
ไปข้อที่ สิบเอ็ด
วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร
ชื่ออย่างยาวอ่ะ นครปฐม
หนูตอบสุพรรณ
มั่นใจไหม
ไม่ ไม่รู้อ่ะอันนี้ข้อนี้ไม่รู้อ่ะ
ไปดูเฉลยฮะ
นครปฐม
นี่ นครปฐมนะจ๊ะ ขอนัทวิทย์มั่งขอนัทวิทย์มั่ง
วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิด ราชวรมหาวิหาร องค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบัน เป็นพระเจดีย์ทรงลังกา แบบสุโขทัย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมถึงสององค์ มีจุดเด่นที่สำคัญคือพระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ไปดูข้อที่สิบสอง
สิบสอง
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
จุย หลักเมืองก็มีทุกจังหวัดเปล่า อันนี้ต้องเดาแล้ว ราชบุรี
สุพรรณบุรีค่ะ
<laughs> พยายามรอเรือเหมือนกัน <laughs> ไปดูเฉลยฮะ
สุพรรณ
แม่งเอ้ยคิดว่าราชบุรีเนี่ย
วัด
มาค่ะมามามา
อืมอุ้ย
เน้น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 
ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนี้ไม่ทราบแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาแล้วตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา โดยแต่เดิมจะเป็นอาคารทรงไทย ภายในประดิษฐานเทวรูปพระนารายณ์สององค์คู่กัน สลักจากหินสีเขียว สวมหมวกทรงกระบอกเป็นศิลปกรรมสมัยลพบุรี
ไปต่อข้อที่สิบสามจ้า
ไปครับอุ้ย
วัดท่าสุง
วัดธาตุซุงเหรอ ข้อนี้ได้เดาอีกแล้วเนี่ย อ่างทองครับ
กำแพงเพชรค่ะ มั่วอันนี้มั่วมั่วของจริง
ไปดูเฉลยฮะ วัดสวยมากเลย
อุทัยธานี
วัด <laughs> ไม่มีใครถูก โง่ทั้งคู่ทั้งนั้น
มั่วมา
เดาครับคนนี้เดาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เดาทั้งคู่
อืม
วัดท่าซุงเป็นวัดเก่าแก่คู่จังหวัดอุทัยธานีมาช้านานตั้งแต่ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม จนถึงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระราชพรหมยาน พระมหาวีระ ถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มาริเริ่มบูรณะวัดอีกครั้ง จนปัจจุบันวัดจันทารามหรือวัดท่าซุง เป็นวัดที่ใหญ่และมีศาสนสถานที่งดงามวิจิตรอลังการมากมาย
ข้อที่เท่าไหร่จ๊ะ
สิบสี่ค่ะ
ไปดูข้อที่สิบสี่
หอวน
หอวนเหรอชื่อสั้นแท้ละ
หอโหวต
หออหอวน
อะไรอะไอตัวเป่าเป่า
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไหน
ร้อยเอ็ด มั่ว
มหาสารคามค่ะ
ไปดูเฉลยฮะ
เออ่
ร้อยเอ็ดนี เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะจ๊ะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
หอโหวด เป็นหอชมเมืองที่ตั้งอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมีลักษณะเป็นรูปทรงโหวดซึ่งเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคอีสาน และมีความสูง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร สื่อถึงชื่อจังหวัด
ไปดูข้อที่สิบห้าครับ
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
เวยนี้ง่าย
ยังไม่ทันได้อันนี้เลยนครราชสีมา
จ้านครราชสีมาผมกดก่อน ไปดูเฉลยฮะ คนกดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะจ๊ะ
นครราชสีมา
สมมติว่าถ้ามันเฉลยว่าศรีสะเกษขึ้นมา <laughs> ฮาเลยเนี่ย โคราชนะจ๊ะโคราช
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าย่าโมสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่คุณหญิงโมหรือท้าวสุรนารีวีรสตรีผู้กล้าหาญในการปกป้องเมืองนครราชสีมาจากการรุกรานของกองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ในปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์ พิรศรี และพระเทวพินิมิตร ร่วมกันออกแบบ
ไปดูข้อที่สิบหก
อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน
อ่างทอง
โอ้ยเอาตีกูเฉย สิงห์บุรี
ก็ไม่รู้เนาะ
ไปดูเฉลยอะ
สิงห์บุรี
มาจ้า อ่างทองเหรออ่างทองว่ะโม่โคตรมั่วเลย
อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของชาวบ้านบางระจันที่ได้ต่อสู้กับพม่าในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองอนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นรูปหล่อของหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้งสิบเอ็ดคน ได้แก่ นายจนดเกี้ยว นายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายเมือง พันเรือง คุณสัน และนายอิน
ไปดูข้อที่สิบเจ็ด
เกาะกูด
ก่อนเลยนะ
เกาะกูด ตราดค่ะ
ตราดหรือจันทร์
ตราด
แต่ที่เขารูปที่เขาลงนี่มันโคตรสวยอะ ผมตอบจันทร์นะครับ เผื่อ เผื่อเสี่ยง หลีกเลี่ยงความเสี่ยงอะไรครับต้องใช้คำว่าอะไรวะ เออนั่นแหละ
กระจายความเสี่ยง
เออกระจายความเสี่ยง โคตรมั่วเลยจันทบุรี ไปดูเฉลยฮะ
ตราด
ตราด
ตรา ดมาค่ะ
ตราดนะจ๊ะ
อืม
เกาะกูดเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหกของประเทศไทยรองจากเกาะภูเก็ตเกาะสมุยเกาะช้างเกาะตะรุเตาและเกาะพะงันตั้งอยู่ในอ่าวไทยเกาะยังมีสภาพความเป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ โดยมีภูเขาและที่ราบสันเขาซึ่งเป็นต้นกำเนิดลำธาร ทำให้เกาะกูดมีน้ำตกที่ขึ้นชื่อคือน้ำตกคลองเจ้าที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี
ไปดูข้อที่สิบแปดต่อเลยจ้า
ไปกันเลย
วัดห้วยมงคล
ห้วยมงคลเหรอ อยู่ไหนวะ
แต่หนูเห็นเขาไปกันเยอะนะ
หลวงปู่ทวดน่าจะอยู่ใต้ไหมเออแต่สามจังหวัดนี้ก็ใต้หมดเลยนะ ประจวบครับ ประจวบคีรีขันธ์
หนูเอาชุมพร
ไปดูเฉลยฮะ
ประจวบคีรีขันธ์
นี่
อุ้ยถูกถูกเฉยเลย
ประจวบนะจ๊ะ
มาครับ
จวบประจวบไม่ใช่ชุมพร
วัดห้วยมงคลเดิมชื่อ วัดห้วยคด ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคด อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานนามใหม่จาก ห้วยคด เป็นห้วยมงคล
ไปดูข้อที่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
สิบเก้าครับ
แหลมพรหมเทพ
แหลมพรหมเทพเหรอ พังงาครับ
ภูเก็ต
ออกละน้องซะงั้นไปดูเฉลยฮะเดาทั้งคู่ข้อนี้
ภูเก็ต
นี่อ้าวไม่ใช่กูนี่หว่า
เฮ้ย
ไอเราดีใจดีใจเฉย
มาครับ
ลืมไปว่าเขาตอบภูเก็ต
แหลมพรหมเทพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต เป็นแหลมที่อยู่ตอนใต้สุดของจังหวัด เป็นที่ตั้งของประภาคารกาญจนาภิเษก สุดปลายของแหลมพรหมเทพ มีชื่อว่าแหลมเจ้าถูกจัดเป็นหนึ่งในโครงการมหัศจรรย์เมืองไทย สิบสอง เดือน เจ็ด ดาว เก้า ตะวัน ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจุดเด่นคือ ชมพระอาทิตย์ตกทะเล สวยที่สุดในประเทศไทย
มาจากข้อที่ยี่สิบค่ะ
ไปกันเลยดูข้อสุดท้ายครับ ใครจะชนะใน อี พี นี้
วัดพระแก้ว
วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร
วัดอรุณ วัดอรุณอยู่ไหน กรุงเทพอีกเหรอ
กรุงเทพครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ ดูเฉลยฮะ กรุงเทพดิ
หรือจะวัดอรุณเหมือนอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละ
กรุงเทพมหานคร
นี
มันเอาอะไรกรุง่เทพมาเยอะแยะเถอะวะ อืมแม่งมั่ว
แหมแพ้ละพานด้วยเนี่ยแพ้ละพาน มาจ้า มา มามอบก่อน กรุงเทพนะจ้ากรุงเทพ
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารหรือที่เรียกกันทั่วไปว่า วัดอรุณหรือวัดแจ้ง เดิมชื่อว่า วัดมะกอก ในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชมีการย้ายราชธานีมายังกรุงธนบุรีและพระองค์เสด็จมาถึงวัดในยามเช้าจึงเปลี่ยนชื่อเป็น วัดแจ้ง ในสมัยรัชกาลที่สองได้มีการบูรณะวัดและได้พระราชทานนามว่าวัดอรุณราชธาราม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้มีการบูรณะเพิ่มเติมและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอรุณราชวราราม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปคะแนนกันเลย จบไปแล้วนะครับ ยี่สิบ ข้อแล้ว อี พี นี้ก็เป็น
ชัยชนะของณัฐวี
<laughs> สักทีสักที
ในที่สุดจะได้ชนะสักทีนะคะ
นานๆจะครับ นานๆครั้งครับ เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นชัยชนะของรัฐวันซะส่วนใหญ่ เป็นไงบ้างครับ อี พี นี้ ง่ายไหม
บางข้อก็ง่ายบางข้อก็ไม่รู้เลย <laughs> เพราะว่ามันส่วนมากมันจะเป็นแต่วัดวัดวัดทั้งนั้นมันไม่รู้วัด
ก็เป็นสำหรับผมมันก็ค่อนข้างง่ายนะ มันผ่านตามาเยอะพอสมควรแหละ
แก่แล้วไง
<laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมเราสองคนมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปเล่นเกมแบบนี้ชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราสองคนด้วยนะจ๊ะ แล้ว อี พี หน้าเราสองคนจะเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับ อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวีดัสสวัสดี บ๊ายบายจ้า เจอกัน อี พี หน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเท่ากันนี่ เออไม่เท่าเว้ยมันมันอันนี้ข้อหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
เอาวะ